กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาอยู่ตัวหนึ่ง รับใช้และจงรักภักดีกับชาวนามานาน แต่ทุกวันนี้ลามันก็แก่ตัวลงทุกวันทุกวัน และเริ่มมีสุขภาพไม่สมบูรณ์มากพอที่จะทำงานไหว เจ้านายของมันก็เบื่อหน่ายที่จะเลี้ยงมันไว้ และเริ่มคิดที่จะฆ่ามัน แต่เจ้าลามองเห็นการกระทำมิดีมิร้ายกำลังใกล้เข้ามา มันจึงแอบหนีออกไป และเริ่มต้นเดินทางมุ่งหน้าไปสู่เมืองใหญ่ หลังจากที่มันเดินทางออกไปได้เล็กน้อย มันไปเห็นสุนัขตัวหนึ่งกำลังนอนอยู่ข้างถนน และหายใจหอบอย่างกับว่ามันเหนื่อยมาก อะไรทำให้นายเหนื่อยหอบมากอย่างนั้นนะเพื่อนเอ๋ย เจ้านายของฉันจะทุบหัวฉัน เพราะว่าฉันแก่และอ่อนแรง และฉันก็ช่วยเขาออกล่าสัตว์ไม่ได้อีกแล้ว ฉันก็เลยวิ่งหนีมา แต่ฉันจะทำอะไรเพื่อยังชีพต่อไปได้ล่ะ ฉันกำลังจะเข้าเมืองใหญ่เพื่อไปเป็นนักดนตรี นายน่าจะไปกับฉัน และลองหาอะไรที่นายทำได้เหมือนกันดีไหม สุนัขตอบว่ามันยินดี และพวกมันก็ออกเดินทางไปด้วยกัน พวกมันยังเดินทางได้ไม่ไกลนัก ก็เห็นแมวตัวหนึ่งนั่งอยู่กลางถนน และทำหน้าเศร้าสร้อยเป็นที่สุด ได้โปรดเถิดแม่คุณผู้แสนดี เธอเป็นอะไรไป เธอดูเหมือนจะหมดจิตหมดใจไปสักหน่อยนะ ฉันน่ะหรือ ฮ่า ใครจะไปมีกระจิตกระใจได้ เมื่อชีวิตกำลังตกอยู่ในอันตราย เพราะฉันเริ่มแก่ตัวลง และอยากจะนอนพักสบายๆหน้าเตาผิง มากกว่าวิ่งไล่จับหนูในบ้าน นายหญิงของฉัน อุ้มฉัน และจับฉันกดน้ำ โชคดีที่ฉันวิ่งหนีออกมาได้ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อได้ยังไง โอ้ อย่างไรก็เถอะ ไปเมืองใหญ่กับพวกเราสิ เธอเป็นนักร้องเพลงกล่อมตอนกลางคืน บางทีอาจจะร่ำรวยได้จากการเป็นนักดนตรี เจ้าแมวรู้สึกพอใจกับความคิดนั้นและร่วมวงไปด้วย ไม่นานหลังจากนั้น ขณะที่พวกมันกำลังเดินผ่านลานนา พวกมันก็เห็นไก่ตัวหนึ่งเกาะอยู่บนรั้วและกำลังโก่งคอร้องอย่างเต็มกำลัง ฉันว่านะ เสียงของนายยอดเยี่ยมมาก แล้วร้องแบบนี้หมายความว่ายังไง ทำไมเล่า ฉันเพิ่งบอกว่าอากาศน่าจะดี แต่นายหญิงและแม่ครัวก็ยังไม่ขอบคุณสำหรับความเหนื่อยยากของฉัน แต่ขู่ว่าจะตัดคอฉันพรุ่งนี้ และเอาฉันทำซุปเลี้ยงรับแขกที่จะมาวันอาทิตย์ สวรรค์คงไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้น มากับพวกเราเถิด อย่างไรเสียก็ดีกว่าอยู่ที่นี่ให้ถูกตัดหัว นอกจากนี้ใครจะไปรู้เรา ถ้าหากเราร้องเพลงประสานเสียงกัน เราอาจจะได้ออกแสดงดนตรีอะไรสักอย่าง มากับพวกเราเถอะ ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง เจ้าไก่ตอบ แล้วพวกมันทั้งสี่ก็ออกเดินทางไปด้วยกันอย่างเบิกบานใจ พวกมันยังเดินทางไปไม่ถึงเมืองใหญ่ ก็ตกกลางคืน พวกมันเข้าไปนอนในป่าเพื่อนอนหลับ เจ้าลาและเจ้าสุนัขนอนอยู่ใต้ต้นไม้ ปีนขึ้นไปบนกิ่งไม้ ในขณะที่เจ้าไก่คิดว่า ยิ่งมันอยู่สูงเท่าไหร่ น่าจะยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น มันจึงบินขึ้นไปบนยอดไม้ และต่อจากนั้น ความเคยชินของมัน ก่อนที่มันจะนอนหลับ มันก็ต้องมองดูไปรอบๆ เพื่อดูว่าทุกสิ่งเรียบร้อยดี การปฏิบัติแบบนี้ทำให้มันมองไกลออกไป เห็นแสงสว่างอะไรสักอย่าง มันจึงเรียกเพื่อนๆของมัน มันต้องมีบ้านอยู่ไม่ไกลออกไปแน่ เพราะฉันเห็นแสงสว่าง ถ้าเป็นอย่างนั้น เราควรจะเปลี่ยนที่นอนกันดีกว่า เพราะว่าที่นอนของเราตอนนี้ไม่ใช่ที่ที่ดีที่สุดในโลก นอกจากนี้ฉันน่าจะได้กระดูกสักชิ้นสองชิ้น หรือเนื้อสักนิด ดังนั้นพวกมันจึงเดินต่อไปด้วยกันไปยังจุดที่เป็นบ้านของโจร เจ้าลานั้นตัวสูงที่สุดในหมู่เพื่อน มันจึงเดินเข้าไปที่หน้าต่างและแอบดู ว่าไงเจ้าลา นายเห็นอะไรบ้าง ฉันน่ะเหรอ ฉันเห็นอะไรน่ะเหรอ โฮโฮ ฉันก็เห็นโต๊ะที่มีของดีๆมากมายวางเต็มไปหมด แล้วก็มีพวกโจรนั่งล้อมรอบ มันน่าจะฉลองอะไรกันนะ นั่นน่าจะเป็นที่พักที่มีเกียรติสำหรับพวกเรา ใช่ ถ้าเพียงแค่เราเข้าไปได้ ดังนั้นพวกมันจึงปรึกษากันว่าพวกมันควรจะวางแผนไล่พวกโจรออกไปอย่างไร และในที่สุดพวกมันก็คิดแผนได้ เจ้าลานั่งลงบนขาหลังโดยที่ขาหน้าของมันพักอยู่กับหน้าต่าง เจ้าสุนัขขึ้นบนหลังมัน เจ้าแมวตะกายขึ้นไปบนไหล่สุนัข และไก่ก็บินขึ้นไปอยู่บนหัวแมว เมื่อทั้งหมดพร้อมแล้วจึงส่งสัญญาณกัน และพวกมันก็เริ่มบรรเลงเพลงของพวกมัน เจ้าลาก็ส่งเสียงร้อง เจ้าสุนัขก็เห่า เจ้าแมวก็ร้องเหมียวเหมียว และเจ้าไก่กรีดร้องขัน จากนั้นพวกมันก็พังหน้าต่างเข้าไปพร้อมกัน และกลิ้งเข้าไปในห้องท่ามกลางเศษแก้วแตกกระจาย เสียงกระทบกันดังจนน่าตกใจเป็นที่สุด พวกโจรก็ตกใจไม่ใช่น้อย กับการแสดงดนตรีที่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้เชื่อโดยไม่ต้องสงสัยเลยว่าได้มีผีบางชนิด น่าจะเข้ามาหาเรา พวกโจรก็วิ่งลนลานให้เร็วที่สุดแบบไม่คิดชีวิต เมื่อพื้นที่ปลอดโปร่งแล้ว ในไม่ช้านักเดินทางของพวกเราก็นั่งลงและจัดการกับของที่พวกโจรทิ้งไว้ด้วยความกระตือรือร้นมาก อย่างกับว่าพวกมันไม่คิดที่จะได้กินอีกครั้ง ทันทีที่พวกมันอิ่มกันแล้วก็ต่างพากันเข้านอน แต่ละตัวก็หาที่พักผ่อนตามความพอใจ เจ้าลานอนพักบนกองฟางตรงลานบ้าน สุนัขเหยียดตัวลงนอนบนเสื่อหลังประตู เจ้าแมวกลิ้งบนพื้นที่ที่เตาผิงหน้าเถ้าถ่านอุ่น และเจ้าไก่ก็เกาะคานบนยอดหลังคา พวกมันทั้งหมดค่อนข้างเหนื่อยกับการเดินทาง พวกมันจึงหลับลงในเวลาไม่นาน แต่ประมาณเที่ยงคืน เมื่อพวกโจรมองเห็นไกลๆว่าแสงไฟดับหมด ทุกอย่างดูเหมือนจะเงียบสงบ พวกเขาก็เริ่มคิดว่าพวกเขารีบวิ่งหนีเร็วเกินไป และโจรคนหนึ่งที่กล้ามากกว่าคนอื่น เดินออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเงียบสงบ เขาก็เดินเข้าไปในห้องครัว และคลำหาไปเรื่อยจนเจอไม้ขีดเพื่อจะจุดเทียน แล้วก็เหลือบไปเห็นแสงสว่าง แวววาวน่ากลัวจากตาแมว แต่เขาเข้าใจว่ามันเป็นถ่านที่ติดไฟอยู่ ก็เลยยื่นไม้ขีดเข้าไปเพื่อจุดไฟ แต่เจ้าแมวไม่เข้าใจ มันกระโดดใส่หน้าเขาและถ่มน้ำลายและข่วนเขา ซึ่งทำให้เขาตกใจกลัวมากและวิ่งหนีไปทางประตูหลัง แต่ตรงนั้นเจ้าหมากระโดดขึ้นและกัดเขาเข้าที่ขา และขณะที่เขาวิ่งผ่านลานบ้าน เจ้าลาก็เตะเขาอีก และเจ้าไก่ที่ตื่นขึ้นจากเสียงเอะอะก็โก่งคอขันสุดเสียง ด้วยเหตุนี้เอง เจ้าโจรจึงวิ่งกลับไปหาพรรคพวกอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ และบอกหัวหน้าของเขาว่า นางแม่มดร้ายได้เข้ายึดบ้าน ถ่มน้ำลายใส่เขาและข่วนหน้าเขาด้วยนิ้วยาวผอมเกร็ง มีผู้ชายถือมีดในมือ ซ่อนตัวอยู่หลังประตู และแทงเขาเข้าที่ขา สัตว์ประหลาดตัวดำยืนอยู่ในลานบ้านและตีเขาด้วยไม้ และมีปีศาจบนยอดหลังคาบ้านร้องบอกว่า โยนเจ้าวายร้ายนั้นขึ้นมาบนนี้ หลังจากนั้นพวกโจรก็ไม่กล้ากลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลย แต่เหล่านักดนตรีก็รู้สึกพึงพอใจกับที่พักของพวกมันมาก พวกมันยึดที่นั่นเป็นที่พักอาศัย และฉันกล้าพูดได้เลยว่า พวกมันยังอยู่ที่นั่นจวบจนทุกวันนี้